4 3 2ค่ะ หลายคนบอกว่าพี่ชายปีนี้ต้องกวาดรางวัล
<laughs> คือมันสิ่งที่มีค่าที่สุดในการทำงานคือได้ส่งต่อ ความรู้สึกที่ดีนอกเหนือจาก แค่ความบันเทิงที่อยากจะให้ทุกคนได้สนุกกับการดูละครแล้วมันได้ส่งต่อความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวได้มาอยู่ด้วยกันให้คนที่คิดว่าตัวเองไม่มีทางออกสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้มีความสุขกับชีวิตในแต่ละวันได้หรือว่าแม้แต่ คนที่ไม่เคยคิดว่าจะเปิดรับอะไรได้สามารถที่จะ เปิดรับ แล้วเคยได้ข่าวว่ามีบางครอบครัวเหมือนกันที่ในบ้านก็จะมีพ่อที่ไม่เข้าใจ ลูกที่เป็นแบบนี้ แล้วพอได้ดูละครมาตาลดา แล้วถึงได้รู้สึกว่าเข้าใจอะไรมากขึ้นและยอมเปิดรับให้ลูกได้เป็นในสิ่งที่เขาเป็นอันนั้นคือแบบ ไม่ได้คาดคิดว่าจะให้เกิดอะไรแบบนั้นขึ้นในชีวิตจริงแต่ว่า พอได้ยินปั๊บแล้วมันคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบ มีความสุขที่สุดแล้วมันภูมิใจกับสิ่งที่เราทำกับอาชีพเราที่เราทำมาตลอดแล้วว่า มันมีคุณค่ามากกว่าแค่ความบันเทิงจริงๆ
หลายคนดูหลายฉากแล้วเหมือนน้ำตาไหลไปพร้อมๆกับตัวละครเลย
ใครคนดูหรือว่าชาย
คนดูด้วยร้องไปกับพี่ชายอะไร
เมื่อคืนชายนั่งดูกับคุณแม่ชายยังนั่งร้อง
เล่นเองร้องเองเหรอ
ร้อง
เออ
คงแบบ ยังอยู่ ในมวลอารมณ์ของความเป็นมาตาลดาอยู่เพราะว่ามันก็ยังผ่านมาไม่นานจากการที่ถ่ายทำแล้วก็พอมาถึงตอนช่วงเนี้ยที่เป็นช่วงที่ออกอากาศอยู่ก็คือจะได้รับ feedback หรือว่าคนเข้ามาทักเข้ามาหาเข้ามาพูดคุยเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลามันก็เลยกลายเป็นว่า เรายังอยู่ในความเป็นมาตาลดาอยู่ตลอดเวลาแล้วแม้กระทั่งครอบครัวของชายเองอย่างเมื่อคืนนี้ก็ได้มานั่งมาทานข้าวด้วยกันแล้วก็มานั่งดูมาตาลดาด้วยกันเนี้ย ก็คือภาพนี้ก็ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆเหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่การทำงานอะไรแต่ละคนแต่ว่า มันก็เป็นการรวมครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบมันดีจังเลยอ่ะแล้วก็แบบมานั่งแบบนั่งยิ้มกันนั่งร้องไห้ด้วยกัน <laughs> นั่งแล้วก็มากอดกันอะไรเงี้ยคือแบบ มันมีค่าจัง
อย่างเวลาลูกเห็นเราในละครที่เป็นพ่อเกรทเขาพูดอะไรกับเราบ้าง
ถ้าซีนที่ชายแบบเต้นหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะชอบมากก็แบบยิ้มหัวเราะแบบพ่อพ่อพ่อแล้วก็แบบกิ๊กกัดกิ๊กการ์ดกันใหญ่เลยโดยเฉพาะแม่นี่แหละ <coughs> แม่นี่
เออ
<coughs> คือเป็นกองเชียร์ FC คนเบอร์หนึ่งเลย
หมายถึงพี่มิกกี้
วิกกี้
เออ
กี้เขาจะเป็นคนอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยพ่อเล่นละครนะพ่อเล่นเป็นพ่อเกรซนะพ่อเต้นสวยไหมอะไรเงี้ยเขาจะคอยเล่าให้ลูกฟังแล้วลูกก็เลยจะจดจ่อจะรอดูว่าเดี๋ยวจะมีอะไรจะออกมาเมื่อไหร่เขาจะถามอยู่ตลอดโดยเฉพาะคนเล็กอะเมื่อไหร่พ่อจะออกมาเมื่อไหร่พ่อจะออกเงี้ยแต่ว่า อย่างเมื่อวานนี้ตอนที่มีซีนที่แบบพ่อร้องไห้หรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบ
ที่โรงพยาบาล
อาจจะไม่เคยเห็นพ่อร้องไห้เคยเห็นพ่อร้องไห้ในทีวี แล้วหันมาพ่อก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างนอกด้วย <laughs> เขาก็เลยแบบปีนขึ้นมาแล้วก็มากอดมาโอบกันแบบแบบเขาสัมผัสได้อะไรหลายๆอย่างซึ่งแบบมันเป็นละครที่มันไม่มีพิษมีภัยแล้วเราก็ให้อยากให้ลูกได้ดูแล้วก็ได้ซึมซับอะไรแบบนี้เข้าไปแล้วเราจะได้สอนต่อได้ด้วย
มีกลายเป็นแบบว่าแฮชแท็กพ่อเกรซเอฟเฟกต์ไปแล้วคือหลายคนรู้สึกว่าแบบอยากมีพ่อแบบนี้
ใช่ก็อยากมี <laughs> ใช่อยากเป็นพ่อแบบพ่อเกรซได้เหมือนกันคือความเป็นพ่อเกรซเนี่ย มีความเป็น อะไรที่เราอาจจะยังไปไม่ถึง แต่ว่ามันก็เป็นจุดที่เราอยากจะเดินทางไปให้ยังมีเป้าหมายที่เราอยากจะไปถึงตรงนั้นให้ได้เพราะว่าการเลี้ยงลูกหรือว่าการเป็นพ่อคนหรือว่าการมีครอบครัวมันก็คือ แต่ละคนก็ไม่ได้เรียนมาไม่ได้รู้ว่าจะต้อง อะไรถูกอะไรผิดซะทีเดียวเราก็เรียนรู้กันไปพร้อมๆกับลูกแต่การที่ได้เห็นพ่อเกรซสอนลูกหรืออะไรนี่มันก็เลยแบบเราก็เห็นเป็นตัวอย่างที่มีแนวทางให้เราสามารถที่จะแบบเอามาใช้กับชีวิตจริงสอนลูกเองได้ด้วย
ตอนหมอหลวงก็ดี
หมอหลวงก็ดีมันคือ ช่วงจังหวะด้วยครับคือแบบไทยก็ไม่ได้ตั้งใจว่าแบบมันจะได้มาออกมาพร้อมกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ ด้วยความที่เราก็ ไทยก็ตั้งใจทุกชิ้นงานที่ไทยทำอยู่แล้วแล้วก็คาดหวังอยู่ประมาณนึงว่าแบบจะคนจะรับรู้ได้ว่าแบบถึงความตั้งใจของเราอะไรเงี้ยแล้วพอวันเนี้ยที่ละครทีวีละครเวทีได้ออกมาแล้วก็ได้รับ feedback ที่มันคือแบบ
พร้อมกันไปแล้วกัน
ท่วมท้นมันไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน คือเท่าที่ผ่านมาครับว่านี่ก็น่าจะจุดสูงสุดแล้วเพราะมันก็มี หลายๆอย่างที่แบบเราไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตแล้วมันก็ได้ทำงานที่ดีมีได้บทที่ดีได้รับคำชื่นชม ได้ดึงเอาครอบครัวกลับมาสนทนากันได้อะไรอย่างเงี้ยคือบ้าน คือแบบมันหลายอย่างเข้ามาแต่ว่าถามว่า คุ้มไหมมันคือแบบคุ้มที่สุดในชีวิตเลย
ปีนี้เป็นปีที่เป็นปีแรกแล้วพี่ชายต้องวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง พี่ชายก็กลายเป็นแบบ
โอ้โห คือมัน ในชีวิตครั้งหนึ่งแทบจะหาไม่ได้เลยด้วยซ้ำมันแบบ ชายโชคดีมากชายโชคดีมากๆจริงๆที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสพี่จ๋านึกถึงชาย กับบทพ่อเกรซนี่แล้วก็บทที่ออกมาคือแบบแต่ละคำพูดแต่ละตัวหนังสือที่ออกมานี่คือมันมีความหมายที่แบบ มหาศาลมหัศจรรย์มากแล้วแบบ คืออย่างที่บอกคือเห็นตั้งแต่ตอนที่เป็นตัวหนังสือแล้วรู้เลยว่าแบบ เรากำลังถืออะไรที่พิเศษมากๆอยู่ในมือตอนเนี้ยแล้วแบบไม่รู้ว่าคนจะมีโอกาส ได้ดูได้สัมผัสกับความรู้สึกนี้หรือเปล่ามันก็ได้แต่คาดหวังได้ฝันว่าแบบ อยากจะให้คนได้ดูได้สัมผัสจริงจังแล้วสุดท้ายก็ คนได้รับรู้จริงๆ ที่โอ้โหแบบหลายอย่างมาก <laughs> มันก็เป็น แล้วก็ผ่านมาเร็วมากเลยปีหนึ่งแล้ว
วันเร็วจัง
เพราะว่า มีคลิปหนึ่งที่แบบพี่เปิ้ลพี่จ๋าเพิ่งลงไปก็คือตอนที่ถ่ายมาตาลดาวันที่เจออากงที่ห้อง ห้องคนไข้ของ เกิกพลนั่นนะครับ ก็วันนั้นก็คือวันเกิดของชาย แล้วก็ยัง happy birthday กันอยู่ตรงนั้นอยู่เลยแล้วก็ปีหนึ่งผ่านไปแล้วเราก็มายืนกันอยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่ในมวลของความเป็นมาตาลดา
ตั้งใจยังไงวะบ้างคะวันเกิดปีนี้ ตั้งใจจะทำอะไรยังไงบ้าง
ก็อยากจะมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวด้วยคือที่ผ่านมาไทยก็
ทำงาน
ทำงานเต็มที่เลยแบบไม่ได้ เจอลูก <laughs> คือแบบปัญหาของชายคือเป็นคนที่ถ้าเกิดไม่ได้เจอลูกหลายๆวันหรือว่าไม่ได้แบบ มีปฏิสัมพันธ์กับลูกอะชายจะเริ่มงอแงมาก <laughs> ใช่งอแง
โอเค แสดงว่าปีนี้ก็จะอยู่กับลูกกับครอบครัว
ก็ทำงานด้วยแต่ว่า แบ่งเวลานิดนึงเอาไว้อยู่กับครอบครัวด้วย
ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ว่าเขายังไม่ได้เข้าใจเต็มที่ เพราะว่ากี้จะพยายามสอนเขาอยู่ตลอดว่าพ่อออกไปทำงานให้เรานะลูกไปทำงานหาเลี้ยงเรา ลูกๆจะได้มีชีวิตที่ดีอะไรคือเขาจะสอนหมดทุกอย่างแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วพอมันเริ่มยาวๆปั๊บเนี่ย ลูกชายก็จะเริ่ม คือเขาถามอะว่า เมื่อไหร่พ่อจะได้มีเวลาอยู่กับเราบ้าง คือคำพูด
สะเทือนใจเลยอ่ะก็ร้องไห้อ่ะ
นานนานนานยัง
<laughs> พูดมานานแล้วเป็นเดือนแล้วเหมือนกันใช่ก็ยังไม่ได้มีเวลาได้อยู่กับเขาจริงๆเหมือนกันก็คือพยายามมาถึงจะกลับมาเหนื่อยหรืออะไรยังไงก็ตามใจก็พยายามจะใช้เวลากับเขาให้ได้มากที่สุดเขาก็พอจะเข้าใจแต่ยัง
ตอนนั้น ตอนนั้นถึงขั้นแบบอยากยกไปกะไม่ทำงานแล้วกลับบ้าน
อยากมาก มันก็คือ มันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันมันคือความสิ่งที่ทำอยู่มันคือความรักมันคือสิ่งที่ชายรักที่ชายศรัทธามากที่สุดการแสดง อาชีพตรงนี้มันให้ทุกอย่างกับชีวิตชายแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่แบบเป็นที่สุดในชีวิตของชายก็คือรออยู่เหมือนกันชายก็เลยแบบ มันเดี๋ยวต้องพยายามปรับตัวเองหา balance ให้เจอ
อยากมีสองร่าง
อยากไม่ได้
เออ หมุนหลายรอบ
คือใช่แล้วด้วยความที่ไม่ค่อยได้เจอด้วยก็จะแบบก็อยากจะอยู่ใกล้ๆมันแบบโอ้ ไม่ทราบทำไง
โอเคนะ
นิดนึงให้เขาได้รู้สึกว่าพ่อมีเวลาอยู่กับเขาใช่
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เท่งหยิบได้เลย